สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลเรื่องเครื่องมือเทรดตัวหนึ่งที่น่าสนใจกันนะคะ นั่นคือ Envelopes ค่ะ โดยเฉพาะกับการเทรดทองคำหรือว่า Gold Spot เรามีเอกสาร 10 เทคนิค Envelopes ทำกำไรตลาดทองคำเป็นเหมือน guideline เริ่มต้นเลย ลองมาดูกันค่ะว่าเครื่องมือเนี้ยจะช่วยเราหาจังหวะเข้าออกในตลาดทองคำที่แบบผันผวนสูงๆเนี่ยได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะแนวคิดหลักๆ อย่างเรื่องmean reversion หรือว่า breakout นะคะ
ครับ ใช่นะครับ ตัว envelopes เนี่ยมันก็คือเส้น 2 เส้นนะครับ ที่ล้อมรอบเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ หรือ MA เหมือนสร้างเป็นกรอบหรือเป็นเลนส์ให้ราคามันวิ่งตามไป ช่วยให้เราเห็นภาพง่ายขึ้นครับ ว่าตอนนี้ราคามันอยู่แถวไหนของกรอบปกติของมัน ซึ่งในเอกสารนี่เขาก็ให้มาถึง 10 เทคนิคเลยนะครับ ก็ถือว่าครอบคลุมพอสมควรเลย
โห ตั้ง 10 เทคนิคเลยเหรอคะ งั้นเราค่อยๆ มาดูกันทีละกลุ่มดีกว่าค่ะ เริ่มจากกลุ่มแรกก่อนเลยที่เหมือนเป็นพื้นฐานสุดๆ คือการใช้ envelopes มองหาการกลับตัว หรือใช้เป็นแนวรับแนวต้าน เทคนิคที่ 1 ที่พูดถึง mean reversion เนี่ยค่ะ หลักการมันคือยังไงนะคะ
หลักการง่ายๆเลยครับ คือเหมือนกับว่าเราเชื่อว่าราคาเนี่ยโดยธรรมชาติแล้ว มันมักจะไม่วิ่งหนีห่างจากค่าเฉลี่ยอย่างเช่น MA 20 ไปตลอดหรอกครับ มันมักจะต้องมีแรงดึงกลับเข้ามาหาตรงกลางเสมอๆอะครับ ทีนี้ถ้าเราตั้งค่าความกว้างของกรอบ envelopes ไว้สักบวกลบ 1.5%ถึง 2%จากเส้น MA กลาง พอราคาขึ้นไปแตะๆขอบบนเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณว่า เอ๊ะ มันขึ้นมาไกลไปหรือเปล่า น่าจะกลับตัวลง เราก็อาจจะมองหาพวกแท่นเทียนสัญญาณกลับตัวอย่าง doji shooting star อะไรพวกนี้ เพื่อหาจังหวะ short ครับ กลับกัน ถ้ามันลงไปแตะขอบล่าง ก็อาจจะมองหา hammer หรือสัญญาณกลับตัวขึ้นอื่นๆ เพื่อ long ครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีแรงดึงดูดให้กลับไปหาค่ากลาง แต่ว่ากับทองคำนี่สิคะ ความผันผวนมันค่อนข้างสูง มันมีโอกาสไหมคะที่ราคาจะแบบวิ่งทะลุขอบไปเลย ไม่ยอมกลับเข้ามา
โอ้ มีแน่นอนครับ เป็นไปได้เลย โดยเฉพาะช่วงที่มีข่าวแรงๆ เนี่ย ทองคำอาจจะเหวี่ยงทะลุกรอบไปได้เหมือนกัน จุดนี้เองเราเลยต้องดูสัญญาณอื่นๆ มายืนยันประกอบด้วยครับ แล้วก็ขอบของ envelope เนี่ย มันก็เชื่อมโยงกับเทคนิคที่ 5 ด้วยครับ คือมันทำหน้าที่เป็นเหมือนแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่ได้เลย คือถ้าราคามันลงมาเด้งที่ขอบล่างบ่อยๆ ซ้ำๆ ก็เหมือนเป็นแนวรับ หรือถ้าขึ้นไปชนขอบบนแล้วร่วงลงมาบ่อยๆ ก็เหมือนเป็นแนวต้าน ซึ่งมันก็เหมาะกับช่วงที่ทองยังวิ่งในกรอบหรือ sideway ไม่ได้เลือกทางชัดเจนครับ
น่าสนใจมากค่ะ เรื่องกลับตัวนี้พอเห็นภาพเลย แล้วถ้ามันไม่กลับตัวล่ะคะ แบบว่าทะลุกรอบไปเลย อันนี้ envelopes จะช่วยบอกอะไรเราได้บ้างคะ นี่น่าจะเข้ากลุ่มเทคนิคที่ 2 เรื่อง breakout ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือเทคนิคที่ 2 เลยครับ breakout confirmation คือถ้าทองคำมันสามารถทะลุกรอบ envelope ออกไปได้แบบชัดเจนจริง ๆ นะครับ พร้อมกับมีvolume ซื้อขายเข้ามาสนับสนุนมาก ๆ อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณบอกว่าแนวโน้มเดิมกำลังจะเปลี่ยน อาจจะเริ่มแนวโน้มใหม่ได้ แต่ว่าในเอกสารเขาก็เตือนนะครับว่าให้ใจเย็น ๆ นิดนึง อาจจะรอสัก 2-3 แท่งเทียนให้มันปิดนอกกรอบให้แน่ใจก่อน จะได้ลดความเสี่ยงที่จะเจอสัญญาณหลอกหรือ false breakout อะครับ ส่วนเป้ากำไรคร่าวๆเนี่ยก็อาจจะวัดจากความกว้างของ envelope ที่มันทะลุออกมา คูณสัก 1.5 หรือ 2 เท่าประมาณนั้นครับ
ฟังดูดีนะคะ แต่การรอ breakout confirmation สัก 2-3 แท่งเนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะตกรถไหมคะ แบบว่ากว่าจะรอ confirm ราคาก็วิ่งไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืเป็นคำถามที่ดีครับ ก็มีโอกาสครับ อาจจะช้าไปบ้างในบางสถานการณ์จริง ๆ แต่มันก็เหมือนการแลกความเร็วกับความแม่นยำนะครับ เพื่อลดโอกาสเจอสัญญาณหลอก ซึ่งเทคนิค breakout เนี่ยเขาก็นิยมใช้คู่กับเทคนิคที่ 8 ครับ คือการตามแนวโน้มหรือ trend following คือถ้าเรามองภาพรวมแล้วว่าทองเป็นเทรนด์ขาขึ้นชัดเจนเนี่ย เราก็อาจจะไม่ไล่ซื้อตอนราคาทะลุขอบบนทันที แต่จะรอจังหวะที่ราคามันมีการย่อตัวลงมาทดสอบแถวๆขอบล่างหรือ lower envelope แล้วค่อยหาจังหวะ long ตามเทรนด์หลักไป ถ้าเป็นขาลงก็รอให้มันดีดขึ้นไปทดสอบขอบบนหรือ upper envelope แล้วค่อยหาจังหวะ short ครับ การใช้พวก MA เส้นยาวๆ หรือว่า ADX มาช่วยดูทิศทางกับความแข็งแรงของเทรนด์ประกอบก็จะช่วยได้มากครับผม
เข้าท่าเลยค่ะ แสดงว่า envelopes นี่ไม่ใช่แค่ดูจุดกลับตัวได้อย่างเดียว แต่ยังช่วยหาจังหวะเข้าเทรดตามเทรนด์ได้ด้วย แล้วมีเทคนิคอื่นๆอีกไหมคะ เห็นว่ามีตั้ง 10 เทคนิคน่ะ
เลยครับ เหมือนตลาดมันเริ่มนิ่งกำลังสะสมพลังงานพอเกิดการ break out หรือระเบิดออกไปทางใดทางหนึ่งหลังจากนั้น ราคามักจะวิ่งค่อนข้างแรงครับ หรือจะเป็นเทคนิคที่ 4 multiple time frame analysis อันนี้ก็สำคัญครับ คือแนะนำให้ดูภาพใหญ่ในกราฟ day ก่อน เพื่อกำหนดทิศทางหลัก แล้วค่อยลงไปหาจังหวะเข้าที่ละเอียดขึ้นในกราฟที่เล็กกว่า เช่น H1 หรือ H4 ครับ
แล้วเรื่องความผันผวนล่ะคะ ทองคำนี่ขึ้นชื่อเลย โดยเฉพาะช่วงข่าวแรงๆ อย่างการประชุม FOMC หรือตัวเลข Non-Farm เนี่ยค่ะ Envelopes พอจะจัดการเรื่องนี้ยังไงได้บ้างคะ
อันนั้นก็ตรงกับเทคนิคที่ 6 เลยครับ volatility adjustment คือเราต้องรู้จักปรับความกว้างของ envelope ให้มันเข้ากับสภาพตลาดตอนนั้นๆ ด้วยครับ อย่างช่วงข่าวแรงๆ ที่ทองคำเหวี่ยงแรงมากๆ เนี่ย เราอาจจะต้องขยายกรอบให้กว้างขึ้นหน่อย เช่นเป็นบวกลบ 2%หรือ 3%จะได้ไม่โดน stop loss ง่ายเกินไปเวลาที่ราคาสะบัดแรงๆอะครับ ซึ่งเราอาจจะดูพวกเครื่องมือวัดความผันผวนอย่าง VIX หรือ Gold Volatility Index ประกอบการตัดสินใจก็ได้ แล้วก็ยังมีเทคนิคที่ 10 อีกครับ News Event Strategy อันนี้คือสำหรับการวางแผนเทรดช่วงข่าวโดยเฉพาะเลย อาจจะใช้พวก pending orders ดักรอทั้งสองทาง พร้อมกับตั้ง OCO one cancels the other เพื่อจัดการความเสี่ยงตอนราคาพุ่งแรงๆครับ
สุดยอดเลยค่ะ มีวิธีรับมือกับความผันผวนโดยเฉพาะด้วย มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ น่าจะเป็นเรื่องการยืนยันสัญญาณกับการบริหารความเสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เทคนิคที่ 7 Confluence Trading อันนี้เน้นมาก ๆ เลยว่า อย่าเพิ่งเชื่อสัญญาณจากเครื่องมือตัวเดียวครับ ควรมองหาสัญญาณหลาย ๆ อย่างที่มันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน หรือสอดคล้องกัน เช่น สมมติว่าราคาลงมาแตะขอบล่างของ envelope พอดี แล้วเราก็เห็นว่า indicator อย่าง RSI ก็ลงไปในโซน oversold ด้วย แล้วตรงนั้นบังเอิญเป็นแนวรับสำคัญจาก Fibonacci อีก แบบนี้ครับ ความน่าเชื่อถือของสัญญาณ long มันก็จะสูงขึ้น โอกาสสำเร็จก็มากขึ้นตามไปด้วย
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลย การมีตัวช่วยยืนยันหลาย ๆ ชั้นนี่ดีเลย แล้วเรื่องหัวใจสำคัญมาก ๆ อย่างการบริหารความเสี่ยงล่ะคะ เทคนิคที่ 9 นี่ว่าไว้อย่างไรบ้างค่ะ
เรื่อง risk management หรือเทคนิคที่ 9 เนี่ย ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ ไม่ว่าเทคนิคเราจะดีแค่ไหน ถ้าคุมความเสี่ยงไม่ได้ ก็อยู่รอดในตลาดยากครับ หลักๆก็คือการตั้ง stop loss ต้องมีเสมอ อาจจะวางเผื่อไว้นอกกรอบ envelope ไปหน่อยสัก 10-20 pips ส่วนจุดทำกำไรหรือ take profit ก็อาจจะมองที่ขอบ envelope ฝั่งตรงข้าม หรืออาจจะเป็นที่เส้น MA ตรงกลางก็ได้ครับ และที่สำคัญคือต้องคำนวณ risk reward ratio ให้คุ้มค่า อย่างน้อยๆ ก็ควรจะเป็น 1.2 ขึ้นไป แล้วก็อาจจะมีการใช้ trailing stop เพื่อเลื่อนจุด stop loss ตามกำไรไปเรื่อยๆ ก็เป็นวิธีที่ดีในการปกป้องกำไรครับ
ครบถ้วนมาก ๆ เลยค่ะ แล้วจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะลองเอาเทคนิค Envelopes ไปใช้กับทองคำดู
มีครับ เขาก็ย้ำเตือนเหมือนหลักการเทรดทั่วไปครับ คือให้ back test หรือไปทดลองใช้ในบัญชี demo ก่อนเสมอ จนกว่าจะเข้าใจและมั่นใจ แล้วก็ควรจดบันทึกผลการเทรดของตัวเองไว้เสมอครับ เพื่อจะได้เรียนรู้ข้อผิดพลาด แล้วก็ปรับปรุงกลยุทธ์ของเราไปเรื่อยๆ และที่สำคัญมากๆก็คือเรื่อง money management ครับ อย่าเสี่ยงเกินตัว โดยทั่วไปก็แนะนำกันว่าไม่ควรเสี่ยงเกิน 2-3%ของเงินทุนทั้งหมดในการเทรดแต่ละครั้งครับ จำไว้ว่าไม่มีระบบไหนที่มันชนะ 100%นะครับ แต่การมีวินัยในการทำตามระบบ และการจัดการความเสี่ยงที่ดีเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลยครับที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในระยะยาวได้
ชัดเจนมากเลยค่ะ ฟังสรุปแล้ว Envelopes นี่ก็เป็นเครื่องมือที่ดูอเนกประสงค์เหมือนกันนะคะ ช่วยให้เห็นทั้งจังหวะกลับตัว จังหวะทะลุกรอบ แล้วก็จังหวะเข้าตามแนวโน้มในตลาดทองคำได้ชัดเจนขึ้น
ใช่ครับ มันช่วยให้เรามีกรอบอ้างอิงในการตัดสินใจได้ดีขึ้นจริง ๆ ครับ แต่ก็มีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับให้เราไปคิดต่อกัน คือนอกจากสัญญาณทางเทคนิคจาก envelopes หรือเครื่องมืออื่น ๆ ที่เราใช้แล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถนำเอาปัจจัยพื้นฐานที่มันส่งผลกระทบต่อราคาทองคำจริง ๆ อย่างเช่นสถานการณ์การเมืองโลก นโยบายการเงิน ภาวะเงินเฟ้ออะไรพวกนี้นำมาพิจารณาประกอบกับการตัดสินใจเทรดด้วย envelopes ของเราด้วยเนี่ย มันจะช่วยให้การเทรดของเรามันเฉียบคมขึ้น รอบด้านมากขึ้นไปอีกขั้นได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องลองนำไปต่อยอดหาคำตอบกันดูครับผม